สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูก็จะมาสอน วิธีการเข้าใช้โปรแกรมนะคะ โปรแกรมหนึ่งเนาะซึ่งเขียนมา เฉพาะสถานการณ์นี้นะคะ แต่ก็สามารถใช้ได้ ทุกๆปีการศึกษาเหมือนกันนะคะ เป็นระบบ จัดการข้อมูลนักเรียนนะคะ รายบุคคลเนาะ ก็ โปรแกรมที่ใช้วันนี้นะคะ จะมีแค่ส่วนของการ ปักหมุดบน Google Map นะคะ แล้วก็แก้ไขข้อมูล ส่วนตัวของนักเรียนนะคะ ขั้นตอนก็ ขั้นแรกนะคะ ให้นักเรียนไปคลิกที่ขีด3ขีดมุมบนซ้ายนะคะของหน้าจอ มันก็จะมีเมนูต่างๆขึ้นมานะคะ ในส่วนของนักเรียนจะต้องคลิกไปที่เข้าสู่ระบบนักเรียนนะคะ ค่ะ ณ ตอนนี้คุณครูก้อยก็ ใส่ username กับ password เป็น เบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่นักเรียนกรอกตอนที่เราขอข้อมูล ครั้งแรกนะคะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่านักเรียนใช้ เบอร์โทรศัพท์ตนเอง หรือโทรศัพท์แฟน โทรศัพท์พ่อ หรือโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์แม่นะคะ หรืออาจจะกรอกเบอร์มาผิด เนาะ ก็ลองนึกดูแล้วกันนะคะ ว่าวันนั้นกรอก เบอร์โทรศัพท์อะไรลงมา ในระบบนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอลอง ใช้ เบอร์โทรศัพท์ที่ครูก้อย ยืมเอามาจากในระบบนะคะ นี่ของใครก็ไม่รู้เนาะ ยืมก่อน เสร็จแล้วพอกรอกนะคะ ทั้งช่องข้างบนข้างล่างเลย ช่อง username ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ส่วน ด้านล่างที่เป็น password ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์เหมือนกันนะคะ อันนี้เฉพาะ ชั้นม.4 เท่านั้น ถ้าเป็นชั้นอื่นๆ ใช้รหัส ประชาชนนะคะ รหัสประชาชนแล้วก็ password เป็นรหัสนักเรียนนะคะ พอกรอกเสร็จแล้วเข้าสู่ระบบค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ มันจะโหลดมาหน้าแรกเนาะ นักเรียนคลิกไปที่ขีด3ขีดด้านบนนะคะ ก็จะมีเมนู เนาะ เมนูในนี้ก็จะมีแดชบอร์ด ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะคะ ส่วนเมนูที่2ก็จะเป็นเมนู ข้อมูลส่วนตัว นี้ก็ยังมีบั๊กนิดหน่อยนะคะ ส่วนข้อมูลที่สำคัญเลยตอนนี้อยากให้นักเรียนทดลอง ก็จะเป็นเมนูส่งพิกัดตำแหน่งบ้านบนแผนที่นะคะ มาให้คุณครูประจำชั้น ให้นักเรียนคลิกไปที่ส่งพิกัดนะคะ เสร็จแล้ว พอดีของคนนี้ ครูลองมาหลายรอบแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเปิดเข้ามาในหน้านี้นะคะ แล้วลองเช็คตำแหน่งบนแผนที่ดูนะคะ เวลานักเรียนใช้ในโทรศัพท์ก็ กลางๆออกนิดนึง หรือว่าถ้าใครใช้ใน คอมพิวเตอร์นะคะ มันก็จะสามารถดูได้กว้างขึ้นเนาะ อันนี้ครูก้อยกดแบบ full screen นะคะ เสร็จแล้วก็ลอง ซูมดูนะคะว่า ตำแหน่งที่ปักหมุดนะคะ เป็นบ้านของนักเรียนหรือเปล่าเนาะ ตำแหน่งมันถูกต้องไหมนะคะ ถ้าสมมุติว่าถูกต้อง เนาะ ก็กดปุ่มบันทึก แต่ถ้าไม่ถูกต้องนะคะ นักเรียนสามารถย้ายหมุดนะคะ ไปตำแหน่งที่ถูกต้องก่อนเนาะ แล้วค่อยบันทึกข้อมูล ลงไปนะคะ นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยละ เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูก็จะให้ดูว่า ด้านหลังที่ คุณครูประจำชั้น เวลาคุณครูประจำชั้นเข้าไปดูหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณครูก้อยลองใช้ username ของครูก้อยเองนะคะ นรสา เสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบ อันนี้ของคุณครูนะคะ ของครูก็เหมือนกัน ก็จะมีรายชื่อนักเรียนนะคะ รายชื่อนักเรียนอันนี้จะเป็น ชื่อนักเรียนที่อยู่ในห้องที่ครูประจำชั้นเนาะ ปีนี้ครูประจำชั้นที่ม.4/4 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีชื่อนักเรียน ของห้องคุณครูมาที่นี่นะคะ แต่ตอนนี้ยังเทสระบบอยู่ คุณครูก็ให้นักเรียนม.4 ทุกคนเลยอยู่ ห้อง 4 นะคะ เสร็จแล้วไปดูพิกัดบ้านที่นักเรียนปักหมุดมาเมื่อสักครู่นะคะ พอดีตอนทดสอบเนาะคุณครูอยู่ที่ลำปางนะคะ หน้าตามันอาจจะ ไม่ค่อยชัดเจนนะคะ คุณครูซูมดูก่อนเนาะ ซูมออกก่อน ไปไหนแล้ว อ๋อ ขออภัย พอดีเปลี่ยนโค้ดใหม่ เนื่องจากว่า มันต้องโหลดพิกัดตำแหน่งปัจจุบันของครูก่อนนะคะ ก็เลย อันนี้หน้านี้ให้คุณครูที่จะไปเยี่ยมบ้านนะคะ คลิกที่ แสดงตำแหน่งนักเรียนก่อน นี่ก็ ตำแหน่งบ้านของนักเรียนก็จะมากันเต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นมือถือมันจะให้ ทำได้ชัดกว่านี้นะคะ เนาะกรณีนี้ เราอยากดูบ้านหลังนี้แล้วกัน เนาะพอดีตอนทดสอบเนี่ย ครู ก็อยู่ที่ลำปางนะคะ ให้ดูก่อนเนาะพอคลิกลงไปนะคะ เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นมา มันก็จะมีชื่อของนักเรียนที่ปักหมุดมานะคะแล้วให้คุณครูที่จะไปเยี่ยมบ้านนะคะกดตรงเส้นทาง Google Map เนาะคลิกตรงนี้นะคะ มันก็จะเห็นนะคะ ว่า พื้นที่ เนาะ ตำแหน่งบ้านของนักเรียนอยู่ตรงไหน ก็จะมีเส้นทางบอกให้นะคะเนื่องจากตอนทดสอบเนี่ยคุณครูอยู่ ลำปางเนาะเส้นทางก็เลยยาวใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงนะคะ ก็ให้คุณครูแต่ละท่านลองไปใช้ดูนะคะ ว่าได้ผลอะไรยังไงก็คอมเมนต์ตอบกลับมานิดนึงเนาะ ขอบคุณค่ะ